สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโรต์นะราศีมีนราศีกรกฎราศีพิจิกเรามาดูซิว่า ใครที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้แนวโน้มนะคะใครจะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยมีสิทธิ์จะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นคนของคุณนะคะการฟังพลังงานนะคะเพื่อนๆเราจะอ่านตามหน้าไพ่เพราะเราไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวนะคะไม่ว่าคุณและคนของคุณถ้าสิ่งใดที่ไม่สะท้อนตัวตนของคุณก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ9เหรียญนะคะ7เหรียญคนที่เคยแอบมองแอบดูคุณอยู่แล้วนะคะอยู่ได้ด้วยตนเองของเขาเองแล้วก็ประสบความสำเร็จคนนี้มี energy นะคะที่เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ในหน่วยงานอยู่ในองค์กรหรือเขามีหน้าที่ตำแหน่งที่ดีนะคะพลังงานจัติราศีตุลลัคนาตุลหรือทำงานองค์กรใหญ่ๆนะคะหรืออาจจะรับราชการก็ได้บางคนนะคะจะต้องอยู่ในชุมชนหรือวงสังคมนะคะร่วมงานร่วมเรียนหรือกิจกรรมอะไรกับคุณนะที่เห็นคุณแล้วได้พิจารณาคุณแล้วนะคะว่าแน่นอนแหละเขาอาจจะแอบชอบคุณหรือแอบมองดูคุณกำลังชั่งใจเขาพยายามเวทหาสมดุลในการตัดสินใจของเขาอยู่คนคนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะชาวธาตุน้ำนะเดี๋ยวหมอขอดู energy ที่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะว่าคนนี้เขาอะสังเกตพฤติกรรมคุณนะคะพินิจพิเคราะห์พิจารณาตัวคุณหรือบางทีคุณหันไปคุณก็จะเห็นคนคนนี้คอยมองหรือคอยจ้องหรือคอยดูคุณอยู่เขาจะดูใครเนี่ยเขาจะดูนานคุณอาจจะมีสิทธิ์ไปเกี่ยวข้องกับราศีตุลหรือราศีพฤษภได้เจอคนที่ดีแล้วนะแต่เขาหมอคิดว่าเขาอะมองเห็นคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีนะคะอาจจะไม่ทำร้ายเขาเช่นคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีความเห็นอกเห็นใจเขาเข้าใจตัวตนของเขานะคะเขากำลังพิจารณาสิ่งนี้เพราะเขามองคุณดีว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่าที่จะไม่กลับมาทำร้ายฉันนะคะเขากำลังอยู่ในขั้นตอนที่ตัดสินใจ <coughs> แต่หมอคิดว่ามันเป็น energy ที่มันจะเป็นบวกมากกว่านะคะชาวธาตุน้ำหมายถึงว่าถ้าคุณกำลังคิดว่าใครจะมาสารภาพรักหรือคนบางคนที่คุณยังไม่ได้เป็นแฟนและคุณกำลังสงสัยว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์แนวโน้มที่จะชอบเราเราอาจจะดูอยู่แต่มันอยู่ในวงสังคมหรืองานแต่คนนั้นโสดนะคะเขาก็เป็นคนดีคุณก็เป็นคนดีแต่มันจะอยู่ในระยะเลเวลที่เพื่อนช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรแบบนี้แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนยังดำเนินชีวิตประวัติอะไรทุกอย่างจนเขาไว้วางใจอะค่ะไพ่พระคือเป็นการเรียนรู้ทุกแง่มุมของคุณว่าลึกๆเนี่ยในความเป็นจริงคุณอะ เป็นคนแบบไหนยังไงนะคะคนนี้จะดูนานเพราะ energy คนนี้ที่จะสารภาพรักกับคุณคือ7เหรียญแปลว่าคนนี้ดูคุณอยู่นานแล้วนะคะเพื่อนๆมันมีแนวโน้มว่าเขาอ่ะจะตัดสินใจที่จะคบคุณด้วยเพราะว่า Justice กับ Hierophant เนี่ยมันเป็นไพ่ของการ ชัดเจนจริงจังคือตัดสินใจว่าฉันจะคบหาดูอาศัยซึ่งกันและกันนะให้ความปลอดภัยนะเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันคุณเป็นคนดีน่าไว้วางใจนะคะสิ่งนี้แหละนะ แต่หมอเชื่อว่าคนนี้นะก็จะต้องเป็นคนดีนะที่จะเข้ามาเจอคุณเนี่ย นะคะเขาไม่ควบคุมคุณคุณไม่ควบคุมเขาหรือว่านะเป็นความรักอย่างเงี้ยค่อยๆอยู่ในชีวิตกันอยู่ตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนานไปนะ1ถ้วยนะคะความรักความรู้สึกเนี่ยคุณสามารถสมหวังสมความปรารถนาได้นะคะ energy เนี่ย9ถ้วยกับ1ถ้วยเนี่ยมันเป็น10ถ้วยได้อันนี้คือโอกาสมาตอนนี้คนคนนี้เนี่ยอยู่ไกลคุณนะคะใจได้รักเหมือนคุณเป็นคุณแม่ดูแลลูกคือเขามีความ ได้รับความอบอุ่นอะนะรู้สึกปลอดภัยนะคะเหมือนเราอยู่ในอ้อมกอดแม่อย่างเงี้ยนะคะถ้าเราเป็นทารกหรือเราเป็นเด็กเวลาแม่เรากอดเราเราจะรู้สึกมีคนที่ปกป้องหรือปลอดภัยเขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณถ้าคุณมี energy นี้ให้เขาเนี่ยเขาอะจะไม่สามารถทิ้งหรือห่างไปจากคุณได้นะคะ มีพลังงานที่เป็นต่างชาติต่างภาษาได้และเป็นคน เขาเรียกว่า คนต่างชาติอะนะคะค่อนข้างสูงนะชาวธาตุน้ำแต่มันสามารถเป็นคนไทยได้ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติตลอดนะคะเพื่อนๆแต่พลังงานของไพ่คือ ต่างชาติต่างภาษาศาสนาได้ต่างราคาน่าจะประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะได้คำตอบว่าใครที่มีแนวโน้มจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะพลังงาน energy เขาเป็นแบบไหน story เรื่องเล่าเป็นแบบไหนคำแนะนำนะคะที่เขากำลังกระบวนการของเขาและ energy ที่คุณนะคะควรรู้ควรทราบในกระบวนการของคุณอันนี้หมอแนะนำให้เสร็จหมดสิ้นแล้วนะคะ นะเอาละค่ะชาวธาตุน้ำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ